มาครับนะครับคลิปนี้นะครับมาแก้รถนะครับไถคูโบต้านะครับตัว แอล หกสองสี่ศูนย์ นะครับเนี่ยนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับเครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับเครื่องยนต์ไม่หมุนเนาะนะครับก็คือ เบื้องต้นนะครับมาอาการนะครับก็คือเครื่องยนต์ไม่หมุนเนี่ยนะครับหลักๆผมอ่าอ่าสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นตัว safety นะครับของตัวหกสอง นะครับซึ่ง safety ของตัวหกสองเนี่ยนะครับมันก็จะมีด้วยกันอยู่ สองจุดนะครับผมนะครับจุดแรกนะครับก็คืออ่ะนะครับจุดแรกนะครับก็คือตัว คันอ่าตัวเดินหน้านะครับถอยหลังนะครับถ้ามัน ไม่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับก็สตาร์ทไม่ติดนะครับเครื่องยนต์ไม่หมุนนะครับจุดที่สองนะครับก็คือตัว พี ที โอ นะครับถ้ามันอ่าไม่อยู่ในตำแหน่งนะครับอ่าว่างมันก็จะใช้งานไม่อ่าสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับนะเนี่ยตำแหน่งปกติต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอันนี้คือตำแหน่งใช้งานถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับจะสตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วถ้าเป็นตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งค้างนะครับไอตัวหน้าปัดนะครับเนี่ยหน้าปัดนะครับมันจะโชว์รูปแบบแบบนี้นะครับถ้าเราปลดนะครับมันจะหายไปนะครับคือให้เรารู้ว่ามันค้างนะครับมันค้างก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับอ่ะทีนี้เคสคันนี้นะครับมันอาการมันเป็นยังไงไปดูกันนะครับแต่เคสคันนี้คืออ่าไม่น่าจะเกี่ยวกับไอตัว อ่า safety นะครับเพราะว่าอาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังนะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ผมบิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับแต่ว่าตัว ชุด ไดนะครับมันไม่ทำงานนะครับก็แสดงว่ามันมีไฟวิ่งมาที่ตัวไดแล้วนะครับเคสนี้ผมจะไม่เช็คฟิวส์ไม่เช็คอะไรเลยนะครับผมจะมาเช็คทั่วที่ปลายสายนะครับมาดูที่ตัวปลายสายนะครับถ้าสมมติว่าไฟมันวิ่งว่ามาที่ตัวไดนะครับก็ให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าตัวไดตัวนี้นะครับมันค้างนะครับมันค้างนะครับหรือมันขึ้นสนิมนะครับหรือเนี่ยแล้วแต่นะครับในดานาใดๆก็ช่างนะครับมันก็จะเกิดอย่างนี้นะครับบางคนก็ใช้วิธีการเคาะนะบางคนก็จะใช้วิธีการถอดมาล้างนะครับสาเหตุที่มันค้างนะครับมันอาจจะมาจากพวกเราจอดรถไว้นานนะครับหรือมีน้ำเข้าไปหรือมีสนิมนะครับอยู่ในตัวชุดไดเนี่ยนะก็แล้วแต่นะครับเคสที่จะเจอนะเคสนี้นะครับก็ผมจะทำการเช็คตัวปลายสายตรงนี้นะครับผมโดยที่ผมนะครับมันจะมีตัวตรงนี้นะครับ อ่านะครับ เห็นนะครับมันจะมีตัวนี้นะครับมันจะเป็นขั้วบวกนะครับไฟวิ่งมานะครับตรงนิ้วผมนะส่วนตัวนี้นะครับที่แจ็คขาวๆนะมันจะเป็นไฟวิ่งมาเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นอีกอีกอีกเซตหนึ่งนะครับอันนี้คือข้างล่างเป็นเป็นไฟมาจากแบต นะครับเป็นไฟมาจากแบตนะครับตัวนี้นะครับตรงมือผมแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นไฟมาจากสวิตช์กุญแจนะนะครับอ่าผมจะเช็คตรงนี้นะครับตรงปลายสายนี้ นะครับโดยที่ผมจะตั้งนะครับมิเตอร์นะครับไปที่อ่า ห้าสิบนะครับก็คือ นะครับบิดไปที่นะครับห้าสิบ นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับเนาะนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับผมก็จะ เสียบไว้นะครับกับตัวปลายสายตรงที่ผมจะเช็คนี้นะครับถ้าไฟมานะครับถ้าไฟมานะครับให้เรา สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามันมาจากใดนะครับ อันนี้ครับผมก็เสียบนะครับเห็นไหมครับเสียบตรงขั้วนี้แล้วนะครับผมก็จะตั้งมิเตอร์ไปที่ตัวห้าสิบนะครับ ดี ซี นะส่วนตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งลบผมจะแตะเข้ากับโครงนะครับโครงตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับอ่ะนะครับแล้วผมจะดูนะครับว่า ไฟมันมาหรือเปล่านะครับ อ่ะลองบิดเลยครับพี่ อ่าสตาร์ทครับ สตาร์ทอีกครับอ่าเห็นไหมครับเข็มมิเตอร์อ่าสตาร์ทอีกครับ อ่าสตาร์ทอีกครับอ่าครับแสดงว่าไฟมาที่ตัวสายนี้แล้วนะครับแสดงว่าเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับให้เราสันนิษฐานเลยนะครับว่ามาจากตัวไดครับเคสนี้เดี๋ยวผมจะทำการทำความสะอาดนะครับชุดตัวไดนะครับแล้วก็จะ มา test ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม อ่าครับนะครับหลังจากที่ผมนะครับถอดอ่าทำความสะอาดนะครับแล้วก็ล้างนะครับอ่าตัวเช็ดไดเสร็จนะครับอ่ะลองสตาร์ทดูนะครับผม อ่า อ่าโอเคครับใช้งานได้ปกติครับแจ๋วครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม